สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอ่านคลิปแบบ random นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ และช่วงนี้นะคะก็จะขอใช้ในของ Game of Thrones นะคะ คืออะไรช่วงนี้นะคะกำลังอินในเรื่องของ House of the Dragon เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะ House of the Dragon The Dragon โอเค ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ชอบมากนะคะ ถ้าหากมีไพ่สำรับเกี่ยวกับอของของ Game of Thrones อีกนะคะ ก็จะซื้อมา วันนี้ขอใช้นี้ด้วยความที่เรากำลังอินนะคะ อืม เอาไพ่ยากลำบากแป๊บหนึ่ง <laughs> นะคะ ชอบมากชอบที่สุด อืม tie-in ไปในตัว นะคะ เป็นซีรีส์ที่ชอบแล้วก็คลั่งมากๆนะคะ ถ้าใครได้ดูซีรีส์นี้นะคะ บอกไว้เลยว่าตั้งแต่ อี พี แรกมีความบ้าคลั่งมากเลยเนาะ แต่เราไม่ได้มา spoil หรือมาเล่าซีรีส์นะคะ คืออันนี้คือความชอบส่วนตัวเป็นงานอดิเรกหนึ่งนะคะ ที่แบบเวลาว่างเราก็จะดูซีรีส์ จะไม่ดูวันจันทร์หรอกเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่เราไปทำงานเนาะ ซึ่งซีรีส์เขาจะเป็นวันอาทิตย์เย็นสามทุ่ม แต่มันจะเป็นจันทร์เช้าแปดโมงเก้าโมงเราอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ พลังงานวันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ Two of Swords อืม เปิดมาเนี่ยคือ ความรักมีความแบบโรเลใจ ควีนเหรียญ มุ่งหน้าทำเงิน ดีค่ะ สามเหรียญ Death นะคะ อันนี้เราเปิดไพ่แบบ upright นะคะ เก้าถ้วย แล้วก็เด็กถ้วยนะคะ พลังงานเท่าที่ดูนะคะ ค่อนข้างออกแนวในเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าหากยังไม่ได้ลงเอย เรียกว่าไม่ชัดเจนนะคะ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรให้เรียกอีกแล้ว เอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะคะ ก็คือไม่ชัดเจนเนาะ ต้องมีการตัดสินใจนั่นนี่ในเรื่องของการไปมาหาสู่ได้ เพราะว่าอยู่ไกล อยู่ไกลก็คือมีระยะทางคุยกันผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ แล้วก็ การงานของทั้งสองคนหรือว่าคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ย มีงานเกี่ยวกับออนไลน์ออนไลน์รองรับอยู่ เนาะคุยงานหรือว่าคุณและเขาเนี่ยคือคุยงาน นะคะ คุยงานกันดีลงานกันที่ทำงานเดียวกันได้ หรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อนได้ แต่ว่าอยู่ไกลกันแล้วในตอนนี้เวลานี้นะคะ มีการโลเลตัดสินใจว่าจะไปยังไงต่อกับคนนี้ หรือจะไปมาหาสู่อย่างไรกับคนนี้ หรือจะติดต่ออย่างไรแบบว่า จะทักดีไหม หรือว่าไม่ทักไม่คุยดีไม่โทรอะไรประมาณนี้นะคะ ในออกออกแนวแบบนั้นเนาะ แล้วก็พลังงานนี้ก็คือ คุณนะคะ มุ่งหน้าไปในเรื่องของการเงิน การจับจ่าย การเก็บเงิน การอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ อะไรประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างดีค่ะ ค่อนข้างดีแล้วก็อยากจบกับความสัมพันธ์แล้วคุณกำลังอยากจบกับความสัมพันธ์กับเขา แต่คนนี้เขาจะทักมาจะคุยมาส่งข้อความมา หรือมีสายสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น ตอนที่คุณรู้สึกว่าฉันจะตัดแล้วนะทำไมกลับมา มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้น มันจะทำให้คุณหวั่นไหว คือเขาอาจจะทำให้คุณหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาแบบได้แสดงกายกรรม ก็คือการทักข้อความมาหา การกดหัวใจในสตอรี่ เอ่อ การมาชื่นชมคอมเมนต์นะคะ หรือ แม้กระทั่งการสอดส่องบนโลกออนไลน์ คือเขาเห็นปุ๊บเขาก็จะมีทรายบางอย่างเนี่ยแทรกเข้ามาให้รับรู้ว่าฉันยังอยู่ที่นี่นะ ฉันยังอยากคุยอยู่ คือคนนี้ถ้าได้คุยคือคุยไม่ได้คุยเยอะ คุยน้อย นะคะ เป็นเด็กถ้วยเห็นไหม คุยน้อยแต่คุณอยากจบแล้ว ไพ่ของคุณตัวแทนของคุณตอนนี้คือหนึ่งเนี่ย ตัวนี้คือคุณนะคำว่าเดทนะ ส่วนตัวนี้คือทั้งสองฝ่าย แต่เอ็นเอียงมาทางคุณว่าคุณจะไปต่อกับเขาดีหรือไม่ คือคุณมืดแปดด้าน ดูเอ่อดูถ้าเป็นภาพนี้คืออาญาเนาะ คือ เขาถือดาบที่เป็นไม้แล้วก็เป็นดาบนะคะ แล้วก็ตาของเขาคือบอด คือมืดบอด เพราะว่าได้โดนคำสาปอะไรสักอย่างเนาะ คือถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของตัวละครต่างๆเนี่ย คือเราจะพูดประมาณว่า คือในเวลาเนี้ยคุณโลเล คุณมืดแปดด้านว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าไปต่อก็กลัวเจ็บ ถ้าสมมติว่าอยู่ต่อก็แบบ มันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรประมาณนี้เนาะ ไม้กับดาบมันมีความแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นคุณจะเลือกทางไหนมันก็แบบ ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ยังยังคิดไม่ตกคิดไม่ได้มองไม่เห็นอนาคตเอาง่ายๆนะคะ มืดแปดด้านเพราะตาบอดอยู่เนาะ อันนี้คือความหมายของไพ่นะ อืม แต่ว่าคนนี้จะเข้ามาแบบเสลอค่ะ เสลออย่างที่ว่าไปตามสายสัญญาณบางอย่างที่ที่คุณ ทำให้เขาแบบอยากอยากคุยด้วยอยากสื่อสารอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขาช้านะ มองอีกมุมนึงก็คือเขาช้ามากๆเลย อืม จะเป็นประมาณนี้เลยพลังงานนะคะ ที่แน่คือเขาไม่ได้หายไปไหนเนาะ อ่ะ โอเค นี่คือพลังงานรวมๆทั่วๆไปที่เราดู เดี๋ยวขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เก็บแบบถนอม เพราะไพ่นี้เราจะ อย่าให้มันเป็นของ Legend ในในคอลเลกชันของเรา <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขา เกี่ยวกับเขาที่มีความคิดอะไรยังไงเกี่ยวกับเราแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ ที่เกี่ยวกับเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอหกใบเลยเนาะ ง่ายๆทีเดียว คือจริงๆชอบอะไรที่รวดเร็วนะคะ ไม่อยากที่จะแบบมาอะไรเยอะ เอารีบๆ <laughs> จะได้สโคปง่าย เพราะว่าอะไร ก็ แรนดอมเนาะ อือหือ ควีนนะคะ ควีนหอกนะ โอ้โห Wheel of Fortune ซึ่ง Queen คนนี้เคยบอกว่าเขาต้องการที่จะ break wheels นะคะ break wheel ก็คือการทำลายกงจักร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้คือไม่ได้มาเล่าตัวละครนะ แต่เรากำลังจะสื่อว่าสิ่งที่เราเปิดตอนนี้กำลังเห็นอะไร แล้วสื่อถึงจิตวิญญาณตัวละครที่เป็น character ของ Game of Thrones ด้วย นิสัยต่างๆด้วยนะคะ แม้กระทั่งสื่อทุกอย่างเลยที่พูดมานะ แปดถ้วย อืม โอ้โห ไพ่ใบนี้เกิดขึ้น เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยว่าเราเปิดดู <coughs> ใต้สำรับเนาะว่าชอบใบนี้สวยดีนะคะ แผนที่ The World อืม จะ tie-in ละครซีรีส์เยอะเกินไป เจ็ดเหรียญ และความชอบอะ <laughs> แล้วก็ Strength นะคะ <coughs> ดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ โอเค เขานะคะ เขาเหมือนเขารับรู้นะว่าคุณเนี่ยอยากจะพักเบรกกับเขา อยากที่จะแบบว่าผลลัพธ์ลงเอยยังไงก็ได้ แต่ที่แน่คือคุณเนี่ยอยากที่จะ move ไปอีกแบบหนึ่งในชีวิตของคุณ คุณอยากไปท่องโลกของคุณ คุณอยากเหมือนแบบอยากปลดปล่อยตัวเองกับเขา เขารับรู้ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นทั้งแบบ queen ในมุมมองในสายตาเขาเป็น queen เอ่อ queen ไม้มีเสน่ห์นะคะ เซ็กซี่ เห็นเก้าถ้วยตอนนั้นไหม มีเสน่ห์เซ็กซี่ เย้ายวน ใครๆก็ต้องการเป็นที่หมายปองนะคะ คุณอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ มีผู้คนเข้ามาเยอะมาก แต่ไม่เคยได้ลงเอยนะคะ คุณไม่ลงเอยกับใครง่ายๆ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างมุ่งหน้าในเรื่องของอนาคตนะ มี มี Wheel of Fortune ด้วยนะ มุ่งหน้าของอนาคต นะ แล้วเขาเนี่ยก็รู้ตัวว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เขาเข้าออกออกในชีวิตคุณ มันทำให้คุณคิดเยอะ จากการที่จากการที่แบบว่าคุณคิดเยอะเสร็จปุ๊บ คุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ อีกมุมหนึ่งคือเขามองคือ เขายังมีความเป็นเด็ก มีความเอาตรงๆนะ ใช้คำนี้เลย มีความขี้ขลาดในตัว อืม เห็นไหม <coughs> แปดถ้วย เป็นแปดถ้วยที่ค่อนข้างที่เข้าออกในชีวิตของคุณอยู่แล้ว แล้วเขาถือหนึ่งถ้วย มีหนึ่งถ้วยที่แยกออกมาจากแปดถ้วยนะ ก็จะเหลือเจ็ดถ้วยกับหนึ่งถ้วยบวกกันใช่ไหม คือเขาทำให้คุณเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยโลเล รู้สึกว่า ตอนนี้คุณสะท้อนความเป็นเขาหมดเลย เขารู้หมดเลย คือเขารู้แต่เขาไม่ทำอะไรเลย แค่นั้นนะคะ เขาเข้าออกในชีวิตบ่อยเกินไป อยากทักอยากคุยก็ไม่กล้านะ แต่ว่า แต่ว่าอยากทำแต่ไม่ทำไม่กล้าไม่เอาไม่ขี้ขลาดอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขามองว่าคุณและเขาเนี่ยมีระยะทาง โอเค ตอนนี้เราเห็นคำว่า the world น่าจะอยู่แดนไกลกันมากๆ ก็คือต่างชาตินะคะ <coughs> เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าลงทุนกับคุณแน่นอน มีแต่ได้กับได้ คือไม่ได้มองว่าคุณมีประโยชน์ แบบว่ามีผลประโยชน์อะไร เพียงแต่ว่าเขาเห็นศักยภาพ เห็นมุมมองชีวิตของคุณ เห็นอนาคตของคุณ เหมือนเขารับรู้ได้ว่า คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างมีอนาคตอะ มีแต่คนอยาก อยาก อยากที่จะทำความรู้จักแล้วก็หมายปองอะไรประมาณนี้ คือเขาก็คือหนึ่งในนั้น มันก็เหมือนคนทั่วๆไป นะคะ เหมือนคนทั่วๆไปที่รักคุณชอบคุณ <coughs> ชอบคุณ เมื่อวานไม่ไอนะ วันนี้มาไออีกแล้ว น่าเบื่อมากเลย จะทำงานแล้วเดินจันทร์ <coughs> นะคะ ก็จะประมาณนั้นในมุมมองของเขา แต่ถามว่า เขายังอยากที่จะ keep เอ่อ keep talking ไว้ไหม แน่นอนค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะ คนนี้นะ ยังจะมีการวนลูปเป็น roller coaster อยู่นะ หรือว่าเป็น circle ได้ ก็คือการวนลูปในรูปแบบความสัมพันธ์คุณและเขา ไม่ชัดเจนแต่ circle นั่นเองนะ ปัจจุบันนี้ที่เห็นก็คือเขายังจะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้อยู่ว่าเพราะอะไรยังไงนะคะ คือคนนี้เขามีความเกรงใจ เกรงใจคุณมากๆ คุณอาจจะสังเกตได้ว่าทุกๆครั้งที่มีการสื่อสารหรือว่ามีการที่แบบว่าทะเลาะกันอะไรก็ตาม ต่อให้เขาเดินออกไป สุดท้ายเขาจะเป็นฝ่ายง้อ ฝ่ายกลับเข้ามาเสมอ ทำให้คุณเบื่อเขา อืม เขาเป็นคนค่อนข้าง เป็นคนขี้เบื่อ คือเป็นคนน่าเบื่อ อืม เป็นคนน่าเบื่อคือว่าตัวเขาอะทำพฤติกรรมให้คุณรู้สึกว่า น่าเบื่อจังผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ด้วยความที่คุณเนี่ยมีความเป็นนักสู้ของเขาเนาะ คือมีความ strength strength ในที่นี้คือใบเนี้ย ผู้หญิงแกร่งนะ ผู้หญิงแกร่งที่มีความเป็น อ่า นักสู้นะคะ เป็นอัศวินนะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ยังไงต่อไปเพิ่มเติม ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ว่าเราใช้ไปแล้วนะ เรามาดูเพิ่มเติมทั่วไปเลยนะคะว่า <coughs> ที่เขาไม่ชัดเจนมันอะไรยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้เราได้หัวข้อไปแล้วว่าเขายังไม่ชัดเจนในเวลานี้ นะขอสามใบนะคะ เพราะอะไรยังไงเนาะ เราจะได้รู้พร้อมกันเลย ที่เขาไม่ชัดเจนนะ <coughs> เก้าไม้ อืม ไม่ชัดเจนจริงด้วย เก้าดาบ เขาเจ็บจากอะไร เดี๋ยวเราจะมาสอง โอเค สองไม้ เก้าดาบ แล้วก็ เออเอาเอาใหม่ เก้า เก้าไม้ สองไม้ เก้าดาบนะคะ โอเค พอเข้าใจละ คือว่าที่เขาไม่ชัดเจนเนี่ยคือเขาตั้งใจนะ ตั้งใจที่จะยังไม่ชัดเจน ยังยังอยากมีการแบบว่า getting to know each other ยังดูไปก่อน ดูไปก่อนจนมันเลยเวลา จนมันทำให้คุณเสียเวลา waste the time จนมันทำให้รู้สึกว่า คุณอยากถอดใจกับคนนี้ แต่เขาไม่ได้หาย เขาไม่ได้ถอดใจ เขาสู้ในแบบของเขา สู้แบบเงียบๆ สู้ดูว่าคุณจะยังไงต่อไป ก็ไม่รู้ว่าเคยมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า ทำให้เขาคิดโลเลลังเลใจหรือเปล่า จากตัวตนของคุณนะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่มันมันมีนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องเป็นเก้าดาบ หรืออีกมุมหนึ่งตอนที่เขาได้เจอเจอกับคุณ เขามีการเปรียบเทียบกับอดีตของเขา หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่า เขากลัวและมองว่าคุณเนี่ย จะจะครอบงำเขาจะควบคุมเป็น strength เห็นไหม จะแบบว่า เขาจะไม่มีอิสระ อืม เขากลัว เขากลัวการไม่มีอิสระ เขาตั้งใจที่จะไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งตรงที่ว่าอดีตของเขาที่ผ่านมา มัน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 สอนเขาไว้เยอะนะคะ คลิปนี้ก็เลยตั้งชื่อไว้ว่า <coughs> เขาจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะอดีตทำให้เขาคิดมากเนาะ เพราะว่ามีไพ่ของเก้าดาบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครมีพลังงานที่ดีบวกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา present นะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของตัวเอง แต่ว่าจะไม่ได้มาแบบอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์อะไรบ้างในช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างอาจจะไม่ได้มาอ่านไพ่ แต่ว่าก็ไม่สบายจริงๆนั่นแหละ ทุกวันนี้ก็ยังถามว่าดีขึ้นยังก็ดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ ดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ถ้าให้ทานยาตลอดคงไม่ไหวเนาะ ก็เพิ่งจะซื้อ ผลิตภัณฑ์เสริมร่างกายมา แต่ยังเปิดฝาไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปต่อนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย